สวัสดีครับ วันนี้ลุงชอบเล่าจะมาเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมรับฟังด้วยกันครับ หนีตายสั่นสะเทือนฝ่านรกข้ามตึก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 เช้าวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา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  เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ท่ามกลางแสงแดดอ่อนของยามเช้า ลินดาค่อยๆลืมตา สูดลมหายใจลึกก่อนจะลุกขึ้นจากเตียง เธอใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวัน ตื่นนอน อาบน้ำ ทำอาหารเช้าให้มิกซ์ ก่อนจะส่งลูกชายไปโรงเรียนและไปทำงานต่อ มิก ตื่นได้แล้วครับ เธอเดินไปปลุกลูกชายตัวน้อยที่ยังงัวเงียอยู่บนเตียง มิกซ์ยู่หน้าก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น ลินดาหัวเราะเบาๆ ก่อนไปจัดเตรียมอาหารเช้า กลิ่นขนมปังปิ้งลอยอวนทั่วห้อง เสียงโทรศัพท์เปิดข่าวเช้าคลอเบาๆ ไม่มีอะไรผิดปกติจนกระทั่ง กริ๊ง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  โทรศัพท์ของเธอสั่นเบาๆ ข้อความเตือนขึ้นมาว่า ขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับอ่อนที่นอกชายฝั่ง ลินดาเลิกคิ้วเล็กน้อย มองออกไปนอกหน้าต่างของเมืองทั้งเมืองยังคงดูสงบ เธอไม่คิดอะไรมากนัก แต่แล้ว ถ้วยกาแฟบนโต๊ะเริ่มสั่นเบาๆ โคมไฟบนเพดานแกว่งไปมาเล็กน้อย หัวใจของลินดาเต้นแรงขึ้น นี่มัน เธอกลืนน้ำลายมองหน้าลูกชายที่กำลังกินขนมปังโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลย มิกซ์ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย วางจานลงก่อนนะลูก มิกเงยหน้าขึ้นทำหน้างง แต่ลินดาเริ่มสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงขึ้น พื้นใต้ฝ่าเท้าเหมือนจะขยับ โคมไฟเริ่มแกว่งแรงขึ้น ได้ยินเสียง กึกกึก กึกกึก ดังมาจากผนัง แล้วมันก็เกิดขึ้น โครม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  เสียงระเบิดดังสนั่นจากที่ไหนสักแห่ง ตามมาด้วยเสียงกระจกแตกและเสียงหวีดร้องจากชั้นล่าง ลินดาคว้าตัวลูกชายมากอดแน่น ก่อนที่ตึกทั้งหลังจะเริ่มโคลงเคลง เธอรู้ทันทีว่าไม่มีเวลาให้ลังเล มิกซ์ ฟังแม่ให้ดีนะ เราต้องออกไปจากที่นี่ เธอสูดลมหายใจลึก พยายามระงับความกลัว ตั้งสติและเริ่มมองหาทางรอด หนีตายจากตึกสูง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  ลินดากระชับอ้อมแขนที่กอดมิกแน่น ก่อนจะรีบพาเขาออกจากห้อง เสียงกรีดร้องและเสียงโครงสร้างอาคารแตกร้าว ดังขึ้นรอบตัว ประตูห้องข้างๆเปิดออก บางคนกำลังรีบวิ่ง บางคนกำลังล้มลง เพราะแรงสั่นสะเทือน เธอพามิกไปที่บันไดหนีไฟ หวังจะใช้มันเป็นทางออกหลัก แต่เมื่อเปิดประตูออกไป กลับพบว่าชั้นล่างกำลังลุกไหม้ ควันดำพวยพุ่งขึ้นมาจากชั้นที่ต่ำกว่า อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นไหม้และเสียงแตกของกระจก เปรี้ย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 ปอแปะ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 เปรี้ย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 แม่ไฟไหม้ มิกซ์ร้องขึ้นด้วยความตกใจ ลินดารีบปิดประตูหนีไฟแทบไม่ทัน คิดหาทางเลือกใหม่ เธอพามิกไปอีกฝั่งของอาคาร หวังจะลองใช้บันไดหนีไฟอีกชุดหนึ่ง แต่ระหว่างทาง เสียงโครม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  ดังสนั่นหวั่นไหวจากด้านบน เพดานยุบตัวลงมาขวางทางเดิน ฝุ่นและเศษซากปลิวกระจาย แม่ เราจะไปทางไหนต่อดีฮะ มิกซ์เริ่มตัวสั่น ลินดาหายใจเข้าลึกๆ กัดฟันแน่น เธอต้องตั้งสติและหาทางรอดให้ลูก เธอมองออกไปที่ระเบียง พบว่าอาคารข้างๆ ห่างไปเพียงไม่กี่เมตร หากกระโดดไปถึงอาคารนั้น พวกเขาอาจจะมีโอกาสรอด แต่ระยะห่างนั้นเสี่ยงเกินไปสำหรับมิกซ์ ฟังแม่นะลูก แม่จะพาหนูไปที่ปลอดภัยนะ ลินดาค่อยๆดึงม่านลงจากหน้าต่าง ฉีกมันออกเป็นเส้นยาว ก่อนมัดเป็นเชือกชั่วคราว เธอใช้เชือกนั้นรัดมิกเข้ากับตัวเองอย่างแน่น จากนั้นเดินไปที่ขอบระเบียง ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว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  เธอสูดลมหายใจเข้าก่อนจะใช้ขาทรงตัวบนขอบระเบียง แม่ฮะ หนูกลัวฮะ มิกจับเสื้อเธอแน่น แม่ก็กลัวนะลูก แต่เราจะผ่านมันไปด้วยกันให้ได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 ้ ลินดากระโดด ร่างของเธอและมิกพุ่งผ่านอากาศ ก่อนจะกระแทกลงบนระเบียงอาคารอีกฝั่ง ลินดาเจ็บที่ไหล่แต่ไม่สนใจ รีบลุกขึ้น แก้มัดมิก พวกเขายังไม่ปลอดภัยดีนัก แต่ในตอนนั้นเอง เสียงโครงสร้างของตึกเดิมดังขึ้นอีกครั้งครั้งครั้ง เธอหันไปมองและเห็นตึกสูงที่พวกเขาเพิ่งกระโดดออกมา ค่อยๆเอียงตัวก่อนจะถล่มลงมาทั้งหลัง โครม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 ฮึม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 ลินดาหายใจหอบหนักก่อนจะดึงมิกเข้ามากอดแน่น พวกเขารอดแล้วอย่างหวุดหวิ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 ดแต่หนีตายยังไม่จบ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  ลินดากอดมิกไว้แน่นหลังจากที่กระโดดข้ามมายังอาคารอีกหลังได้สำเร็จ ตึกที่พวกเขาเพิ่งหนีออกมาพังถล่มลงเบื้องล่าง จนฝุ่นตลบอบอวลไปทั่ว ลินดาสำลักฝุ่น แต่ไม่มีเวลามาหยุดพัก พวกเราต้องไปต่อแล้วนะลูก <coughs> พวกเขายังต้องหาทางลงจากที่นี่ เธอมองไปรอบๆอาคารนี้เองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากแรงสั่นสะเทือน กำแพงบางส่วนร้าว ผนังแตกระแหง ได้ยินเสียงโครงสร้างที่ยังคงส่งเสียงร้องคลืดคลาดอย่างน่ากลัว ลินดาพามิกไปที่บันได แต่แล้ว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  โครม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 ตุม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 เสียงเพดานด้านบนพังลงมากระแทกพื้นตรงหน้า แค่ก้าวผิดชีวิตอาจจบลงได้ เธอถอยหลังอย่างหวาดระแวง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองรอบตัว นี่คือสัญชาตญาณของเธอที่เริ่มตื่นตัว ก่อนเดินทุกก้าวต้องมองให้ดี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  มิกซ์ จับมือแม่ให้แน่นนะ แล้วเดินตามแม่เท่านั้นนะ เธอเริ่มกวาดตามองสภาพรอบข้าง ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เช่นเสียง กึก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 บนเพดาน เธอจะหยุดนิ่ง และหันไปดูว่าอะไรอาจจะหล่นลงมา โคมไฟอันหนึ่งขาดหล่นลงมาตรงที่พวกเขาเพิ่งเดินผ่านเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว โครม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  ลินดากลืนน้ำลาย เกือบไปแล้ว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  เธอพามิกซ์มุ่งหน้าลงบันได หลบหลีกซากปรักหักพังอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวต้องมั่นใจว่าปลอดภัย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงชั้นล่าง และเสียงจากภายนอกก็ดังขึ้น ทางนี้ครับ รีบออกมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยโบกมือเรียกจากอีกฝั่งของอาคาร ลินดาฝืนความเจ็บปวด พามิกออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์อีกครั้ง พวกเขารอดแล้ว จริงๆ มิกกอดแม่แน่น น้ำตาคลอด้วยความหวาดกลัว ปะปนกับความโล่งอก ลินดามองย้อนกลับไปที่ตึกที่พวกเขาหนีออกมา เธอรู้ว่าวันนี้พวกเขารอดเพราะอะไร เพราะสติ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  บทสรุปสิ่งที่ต้องจำไว้เมื่อเกิดแผ่นดินไหวไหวไหว หนึ่ง ตั้งสติให้เร็วที่สุด อย่าตื่นตระหนกจนคิดอะไรไม่ออก เพราะทุกวินาทีมีค่า สอง สังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัว ว่ามีอะไรผิดปกติ หรืออะไรที่อาจเป็นอันตราย สาม เลือกเส้นทางหลบหนีอย่างรอบคอบ อย่าใช้ลิฟต์ หาทางที่มั่นคงและปลอดภัยที่สุด สี่ ฟังเสียงและสัญญาณเตือนอันตราย เช่นเสียงเพดานแตกร้าว หรือเสียงวัตถุตกลงมา ห้า หาที่กำบังหากไม่สามารถหนีออกไปได้ทันที เช่น อยู่ใต้โต๊ะที่แข็งแรง หรือกำแพงที่มั่นคง หก ติดตามข้อมูลข่าวสาร หลังจากรอดชีวิต ต้องเช็คข่าวเรื่อง Aftershock และการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ ครับเรื่องราวก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวของการหนีภัยเหตุแผ่นดินไหวนะครับ ลงมาจากตึกสูงนะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุที่รุนแรงมากนะครับ ผมก็ได้หยิบเรื่องราวนะครับ มาเล่าสู่ท่านฟังนะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ ให้ทุกท่านระมัดระวังนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่เราก็ต้องเตรียมรับมือไว้นะครับ เพราะว่าอนาคตอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ อะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้น ก็จะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับผมเอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ